ณ หมู่บ้านป่าใหญ่อันสงบสุข มีแมวส้มตัวหนึ่ง ชื่อว่ามะนาว มะนาวเป็นแมวฉลาด ร่าเริงและรักเพื่อน วันๆชอบเดินเล่นใต้ต้นไม้ พูดคุยกับกระรอก นกยูงและเต่าแก่ข้างลำธาร แต่ในป่านี้ก็มีเจ้าลิงจอมซนชื่อว่าเจ้าจ๋อ เจ้าจ๋อมักชอบแกล้งเพื่อนๆ เช่น แอบขโมยกล้วยของช้างน้อย ปาลูกไม้ใส่นกฮูก หรือแม้แต่ดึงหางแมวส้มเล่น วันหนึ่ง ขณะที่มะนาวนั่งมองท้องฟ้า เจ้าจ๋อก็โผล่มาแล้วร้องว่า ฮิฮิฮิ เจ้าขนส้ม วันนี้ข้าจะให้เจ้าตามหาหางตัวเองให้เจอ พูดจบ เจ้าจ๋อก็เอาหางปลอมทำจากใบไม้ผูกกับเชือกแล้ววิ่งหนีไป มะนาวไม่ได้โกรธ แต่ก็ถอนหายใจแล้วพูดว่า เฮ้อ เจ้าจ๋อนี่อีกแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ มะนาวปรึกษากับนกฮูกผู้รู้ ผู้แนะนำว่า ในหุบเขาลับ มีดอกไม้พิเศษชื่อ ดอกความเข้าใจ หากเจ้าจ๋อได้กลิ่นมัน อาจรู้สึกถึงความเห็นใจและหยุดเกเรได้ มะนาวจึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังหุบเขาลับ ระหว่างทาง มะนาวต้องข้ามลำธารลึก ปีนเขาสูง และผ่านถ้ำมืดที่มีค้างคาวตื่นตะจก แต่ด้วยความมุ่งมั่น มะนาวก็หาดอกไม้ได้สำเร็จ ขณะกลับมา เจ้าจ๋อก็กำลังแอบจะขโมยตะกร้ากล้วยจากช้างน้อย มะนาวจึงโยนดอกความเข้าใจให้เจ้าจ๋อทันที เจ้าจ๋อสูดกลิ่นเข้าไป แล้วอยู่ๆก็หยุดนิ่งไปชั่วครู่ เปลี่ยนจากลิงเกเรเป็นลิงขี้เกรงใจ เจ้าจ๋อมองกล้วยในมือตัวเอง แล้วพูดเสียงเบา เราแค่เหงา เราแค่อยากเล่น แต่ไม่มีใครเล่นด้วย มะนาวยิ้มแล้วเดินเข้าไปลูบหลัง ถ้าเจ้าหยุดแกล้งเพื่อน พวกเขาก็จะอยากเล่นกับเจ้าด้วยนะ นับจากวันนั้น เจ้าจ๋อเปลี่ยนไป เขาช่วยเก็บผลไม้ เล่นซ่อนหาอย่างไม่แกล้งใคร และกลายเป็นเพื่อนรักของมะนาว ข้อคิดของเรื่อง บางครั้งคนที่แกล้งเราอาจจะแค่ต้องการความรักและเพื่อนแท้ ถ้าเราเข้าใจเขาอาจช่วยเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้